คลิปนี้สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สำหรับคนที่สนใจรถมือสองนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ตรง description เข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือท่านจะเข้าไปในเพจของ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลก็ได้นะครับ มีทั้ง Facebook และ YouTube เลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถยนต์มือสองที่ราคาตกกันนั่นเอง ซึ่งผมก็เคยทำไว้ในอดีตหลายคลิปมากๆแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตราคาในปัจจุบันก็ได้นะ เพราะแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็หน้าตาแบบเดิมๆทั้งนั้นแหละครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว แต่มันก็มีหลายๆรุ่นนะครับที่ราคาร่วงลงมาแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ภาคแรกเท่านั้นนะ จะมีภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ตามมาอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ และถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปพบกับคันแรกของเราได้เลยครับ โดยคันแรกของคลิปนี้นะครับจากค่ายโปรตอนนั่นเอง และนี่คือโปรตอนซาก้าครับผม บอกเลยครับว่าโปรตอนซาก้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ปัจจุบันยังพอซื้อได้ และก็พอเล่นได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรจุกจิกขนาดนั้น ถ้าเทียบกับโปรตอนซิลวี่เนี่ยรุ่นนี้น่าใช้กว่าเยอะครับ แต่ว่าจำนวนรถอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับซิลวี่นะครับ เพราะว่าคนก็เข็ดจากรุ่นเก่าๆของโปรตอนนั่นแหละ โดยเจ้าโปรตอนซาก้าเนี่ยก็เปิดตัวช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกเลยครับว่าโปรตอนทำราคามาดีมากๆเนาะ เพราะราคาของซาก้าเนี่ยไปชนกับพวกอีโคคาร์ในยุคนั้นหมดเลยนะครับ ทั้งที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นซิตี้คาร์ขนาดเล็กเลยนะ ด้วยเครื่องยนต์ สี่ สูบ หนึ่งจุดสาม ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยณเวลานั้นนะนะ แต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ได้ซื้อมันหรอกเพราะว่าด้วยชื่อของโปรตอนนี่แหละครับ และถ้ามาดูกันที่ปัจจุบันนะครับ บอกเลยครับว่าเจ้าโปรตอนซาก้าคันนี้เนี่ยมีราคาเทียบเท่ากับรถญี่ปุ่นสัก สามสิบ กว่าปีที่แล้วเลยแหละ คือราคาของโปรตอนซาก้าณปัจจุบันนะครับหาได้ตั้งแต่ สี่หมื่น บาทจนถึง หกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ คือเป็นราคาที่แบบร่วงหล่นมากๆ ถ้าเทียบกับรถปีเดียวกันของค่ายอื่นเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าราคามือสองของโปรตอนซาก้านั้นถูกมากๆนะครับ อย่างผมยกตัวอย่าง Nissan March ก็ได้นะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เปิดตัวไล่เลี่ยกัน ตัวล่างสุดของ Nissan March ในปัจจุบันนะครับ ตัวที่แบบไม่มีวิทยุกระจกมือหมุนเกียร์กระปุกอะไรอย่างเงี้ย ตัวนั้นเนี่ยยังมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆอยู่เลยนะ ประมาณแสนสอง แสนสามเนี่ยยังมีให้เห็นนะครับ แต่ว่าโปรตอนซาก้าเนี่ยที่เห็นว่าแพงสุดๆสภาพดีสุดๆเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คือสภาพพร้อมใช้งานขับขี่ได้แบบปกติเลยนะ เรียกได้ว่าราคาของโปรตอนซาก้านั้นร่วงหล่นแบบสุดๆนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะสำหรับคนที่รู้แหล่งอะไหล่ของโปรตอนซาก้าหรือว่ารู้จักอู่ที่แบบเน้นทางโปรตอนเลยเนี่ย ผมว่ามันโอเคมากๆ แต่ถ้าหากคุณไม่รู้แหล่งอะไหล่หรือว่าไม่มีเวลาหาอะไหล่แล้วก็อันนี้ไม่แนะนำอย่างแรงเลยครับ เพราะถ้าคุณเข้าอู่ทั่วๆไปแล้วให้เขาหาอะไหล่ให้ คุณรู้หรือไม่ครับว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ คันต่อมาก็ยังอยู่กับโปรตอนนะครับ และนี่คือโปรตอน Persona นั่นเอง อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ดีไซน์สวยมากและก็ปีค่อนข้างใหม่ ในบ้านเราเนี่ยก็เปิดตัวช่วงประมาณปี สองพันแปด ขึ้นมาเนาะ คือตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีไซน์ของ Persona ค่อนข้างล้ำอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่า Persona เนี่ยมากับเครื่องยนต์ สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับผม แล้วก็ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ถามว่าพอใช้งานไหมก็ใช้งานได้อยู่ครับ ซึ่งหลายๆคนก็ให้การยอมรับรุ่นนี้นะว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่ง คือในช่วงที่โปรตอนประสบปัญหาเยอะๆ อย่างโปรตอนซิลวี่เนี่ยที่แบบทุกคนออกมาบ่นกันเลยว่าโหรถแม่งมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ว่า Persona เนี่ยใช้แบบนิ่งๆเลยนะครับ ปัญหาไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ในระดับที่น่าพอใจ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่จับรุ่นนี้มาเล่นกัน แต่ก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างเซียนนิดนึงนะครับ คือบางจุดบางชิ้นคือมันเทียบอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องหาอะไหล่โปรตอนแท้ๆเท่านั้น อันนี้เนี่ยผมไปสิงอยู่ในกลุ่มของโปรตอนมาก็เลยพอทราบข้อมูลพวกนี้นะครับ โดยตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะสนใจ Persona มากๆ ด้วยดีไซน์ตัวรถที่มันค่อนข้างถูกจริตผมนะครับ โดยเฉพาะด้านท้ายเนี่ยผมชอบไฟมันมากเลย แล้วก็เรื่องของปีรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหม่เนาะ เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ราคารถมือสองเนี่ยมันถูกมาก คือรถแค่ สิบ ปีราคาร่วงเป็นกระหล่ำปีเลยอะโดยราคาที่เห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทก็เท่านั้นน่ะนะ คือ เจ็ดหมื่น เนี่ยสภาพแบบกริปเลยอะคือเหมือนกับรถใหม่ๆคันหนึ่ง คือถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่อยู่ในปีเดียวกันเนี่ยหลายๆรุ่นยังราคาแสนห้า สองแสนกันอยู่เลยนะ ซึ่งมันก็เหมาะกับคนที่งบน้อยแต่อยากได้รถใหม่ๆหน่อยนะแต่อันนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับ คือมันหาอู่ประจำค่อนข้างยาก แล้วก็ไว้ใจอู่นอกได้ยากมากๆนะครับ คือคุณอาจจะหัวแบะได้ทุกเมื่อหากคุณเข้าอู่มั่วๆนะ ดังนั้นถ้าคิดจะรักโปรตอนก็ต้องหาอะไหล่โปรตอนให้ได้ หรือหาอู่โปรตอนที่ไว้ใจได้นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณสบายใจขึ้นถ้าหากคุณใช้รถแบรนด์นี้ แต่ถ้าหากทำไม่ได้และต้องเข้าอู่นู้นอู่นี้ทีเนี่ย ผมแนะนำให้หารถที่ตลาดตลาดหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนร่วมทาง มีเพื่อนร่วมค่ายเยอะกว่านี้นะ คันต่อมาเป็นยนตกรรมสัญชาติอังกฤษนะครับผม และนี่คือ เอ็ม จี ซิก หรือว่า เอ็ม จี หก นั่นเอง ผมสามารถบอกได้เลยนะครับว่า เอ็ม จี ซิก คันนี้เป็นรถที่มีราคาตกมากๆคันหนึ่งครับบอกเลยว่าราคามือสองของมันเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินซะเหลือเกิน คือราคามือสองของมันเนี่ยเทียบเท่ากับ Eco Car ที่เปิดตัวในปีเดียวกันเลยครับ โดยราคามือสองของ เอ็ม จี ซิก ในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองแสน นิดๆครับ คือ สองแสนสามหมื่น สองแสนห้าหมื่น หรือบางทีเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงเกือบ สามแสน บาทนะครับ ซึ่งราคาเกือบ สามแสน บาทจากที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัว Minor Change นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะยกตัวที่ไม่ใช่ Minor Change มาพูดละกัน เพราะว่าเป็นตัวที่เราอาจจะเห็นได้บ่อยบนท้องถนนสำหรับช่วงที่มันเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะสำหรับ เอ็ม จี ซิก และถ้าเทียบราคามือหนึ่งของเจ้า เอ็ม จี ซิก คันนี้นะครับ บอกได้เลยครับว่าจุกอกอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวเริ่มต้นอย่างตัว หนึ่งจุดแปด ซี เนี่ยจะมีราคาประมาณ แปดแสน แสนห้าหมื่น บาทนะครับ โดยราคาเนี่ยก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ จะเป็นพวกแบบ หนึ่งจุดแปด ดี ตัว Sunroof ตัว X Turbo และเอาจริงๆเนี่ย เอ็ม จี ซิก ก็มีแยกรุ่นอีกนะครับ เป็นรุ่นซีดานกับรุ่น Fastback ไอ้ Fastback เนี่ยก็คือ Hatchback นี่แหละครับ คือเอาง่ายๆว่าราคาของ เอ็ม จี จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่นับตัวเริ่มต้นนะครับ ก็แตะๆหนึ่งล้านบาทครับ หรืออย่างรุ่นที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดแปด X Turbo นะครับ รุ่นนี้จะมีราคาเกือบๆหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยทีเดียว ถามว่าแพงไหม ก็คงต้องบอกว่าแพงครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์ แต่ในช่วงปีนั้นเนี่ย หลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นอังกฤษแท้ๆ เขาก็เลยกล้าซื้อครับผม ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยราคาของ เอ็ม จี ซิก ก็เรียกได้ว่าร่วงหล่นมากๆนะครับ เพราะว่าตัวรถยังไม่ถึง สิบ ปีเลยนะ จากที่เห็นเนี่ยประมาณ เจ็ด ปี หก ปีเท่านั้นเองอ่ะ แต่ราคาร่วงแบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหมดแล้วนะครับ คือรถล้านหนึ่งเนี่ยขายกันอยู่ สองแสน กว่าบาทนี่ก็เรียกว่าตกสุดๆแล้วอะเนาะ โดยตรงนี้เนี่ยก็ดีกับผู้ซื้อครับ ถ้าหากผู้ซื้อกล้าลองกล้าเล่นเนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าราคาของตัวรถเนี่ยมันถูกมากๆ คือคุณจะได้ขับรถมือสอง ราคาหลักล้าน อายุรถไม่ถึง สิบ ปี ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มหากคุณซื้อในราคาที่ถูกแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผู้ซื้อก็ต้องตัดสินใจดูนะครับว่ากล้าเสี่ยงหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีศูนย์บริการของ เอ็ม จี คอยให้บริการเรื่องอะไหล่นะครับ แม้ว่าจะรอนานเป็นชาติก็เถอะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่า เอ็ม จี ยังไม่ได้ทอดทิ้งคุณ เอ็ม จี ยังมีตัวตนอยู่ ดังนั้นราคาของตัวรถตกขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกำไรของคุณนะเนาะ คันต่อมาจากค่ายเชฟโรเลตนะครับ และนี่คือ Chevrolet Sonic อีกหนึ่งรุ่นครับผมที่หน้าตาของตัวรถสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆ และที่ผมชอบที่สุดเลยคือเรือนไมล์ของรุ่นนี้ครับ เพราะว่าเรือนไมล์ของมันเนี่ยคล้ายกับเรือนไมล์ของพวกรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อะไรอย่างนั้นเลยนะ โดยเครื่องยนต์ของ Sonic เนี่ยก็จะมากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตร Ecotec สี่สูบแคมคู่แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แรงม้า ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่ามันอืดนะครับ แล้วก็บวกกับตัวรถที่ค่อนข้างจะหนักด้วย แต่มันก็ได้เรื่องบอดี้แข็งแรงแล้วก็ค่อนข้างหนาเนาะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับรถค่ายอื่นๆในช่วงเวลานั้นเนาะ และราคาเปิดตัวของ Chevrolet Sonic คันนี้เนี่ยสำหรับตัวเริ่มต้นอย่าง หนึ่งจุดสี่ แอล เอส Gear เอ็ม ที เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนตัวท็อป หนึ่งจุดสี่ แอล ที แซด เกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยช่วงปีที่เปิดตัวเนี่ยประมาณปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ เออ แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับว่า Chevrolet Sonic เนี่ยมี สอง บอดี้นะครับ มีทั้ง Hatchback แล้วก็ซีดานเลย ซึ่งราคาซีดานในปัจจุบันเนี่ยจะร่วงหล่นกว่า Hatchback นะครับ ผมเคยเจอราคามือสองของบอดี้ซีดานเนี่ยขายถูกสุดอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเนาะ ซึ่งตัวรถปกติใช้งานได้แล้วก็มีเล่มครบเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว แฮชแบ็ก เนี่ยเจอถูกสุดก็อยู่ประมาณ แสนหนึ่งหมื่น ถึง แสนสองหมื่น นะครับ ส่วนราคาที่แพงที่สุดเนี่ยก็คงไม่เกิน สองแสน บาทณปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าราคาของตัวรถเนี่ยก็ร่วงหล่นพอสมควรนะครับ ทั้งที่ว่าตัวรถมีอายุแค่ประมาณ สิบ ปีเท่านั้นเอง ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเชฟโรเลตราคาร่วงหล่นเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่เลิกขายไปในบ้านเรานะครับ มีการประกาศออกมาแบบชัดเจนเลยว่าจะเลิกทำตลาดแล้วเนาะ ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วศูนย์บริการก็ยังอยู่นะ แต่ว่าศูนย์บริการก็ช่างเถอะครับ หลายๆคนก็คงไม่ได้เข้ากันหรอก เพราะว่า ศูนย์บริการมันแพงนะครับ จากที่ถามคนใช้เชฟหลายๆคนมาไม่เคยมีใครเข้าศูนย์เลยนะ เท่าที่เห็นเขาก็เข้าอู่ประจำกันหมด แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ และนี่คือ Ford Fiesta นั่นเอง อีกหนึ่งตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นรถเจ้าปัญหาซะเหลือเกิน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องซีลต่างๆนะครับที่แก้กันไม่จบ ซึ่งกูรูรถหลายๆคนเนี่ยก็แนะนำนะครับ หากคุณต้องการซื้อ Ford Fiesta สักคันเนี่ยก็ซื้อตัว Minor Change นะ ปัญหาจะน้อยกว่า แต่ถามว่าคนจะกล้าซื้อไหมก็คงตอบว่าไม่นะครับ หลายๆคนก็ไม่ได้กล้าซื้อ Ford Fiesta กันขนาดนั้น หรือเปล่าวะ คือเอาจริงๆนะ คนรอบตัวผมเนี่ยใช้ Ford Fiesta เยอะมากครับ หัวหน้าผมเนี่ยก็เคยใช้ Ford Fiesta นะครับเอ่อที่ใช้คำว่าเคยเดี๋ยวเพราะเขาขายไปแล้วเนาะ รุ่นน้องผมเนี่ยก็ใช้ Ford Fiesta เหมือนกัน ปัจจุบันก็วาง หนึ่ง เอ็น แซด ไปแล้ว เอ่อ แล้วก็เห็นพ่อค้าที่เขาขายรถเนี่ยเขาก็เอา Ford Fiesta มาขายบ่อย ด้วยราคาที่ถูกแสนถูก นั่นแหละครับ ผมก็ยังเห็นคนซื้อกันอยู่เนาะ ด้วยราคาปัจจุบันที่เห็นได้นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนี่แหละครับ ผมเคยเจอ แปดหมื่น บาทด้วยนะครับ แต่ก็เป็นสภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือวิ่งได้แต่ก็อาจจะมีปัญหาตามมา ส่วนราคาที่เขาขายกันแบบกลางๆเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ แสนสอง ถึง แสนห้า แหละครับ เท่าที่เจอกันบ่อยๆ ซึ่งเจ้า Ford Fiesta เนี่ยก็จะมีสอง body เหมือนกันนะครับ มีทั้ง Hatchback แล้วก็ซีดานเลย แต่ที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นตัว Hatchback นะครับ และราคามือสองของตัว Hatchback เนี่ยก็จะแพงกว่าตัวซีดานอีกด้วยนะครับ โดยอายุตัวรถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็มีอายุราวๆ สิบ ปีนี่แหละ ช่วงราคาตอนเปิดตัวนะครับก็เรียกได้ว่าสูงพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์นะครับ โดยตัวเริ่มต้นเนี่ยที่จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตร เกียร์ธรรมดานะครับ จะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนี้จะเป็นราคาของตัวซีดานนะครับ ส่วนตัวแฮชแบ็ก ห้า ประตูเนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง โดยจากที่เห็นราคาของตัวรถก็ร่วงหล่นลงมาพอสมควรนะครับ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีของผู้ซื้อมือสองเหมือนกันที่จะได้รถไปใช้งานแล้วก็ไปซ่อมแซมนะครับ ถามว่ามันจุกจิกบ้างไหมก็ต้องตอบว่ามันค่อนข้างจะจุกจิกครับ หากคุณได้รถที่ไม่ได้รับการดูแลที่ดีมานะ แต่จริงๆรถที่ได้รับการดูแลที่ดีบางคันก็ก็พังเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าอยู่ที่ดวงเลยครับอันนี้จากที่เห็นหลายๆคนใช้งานมาเนี่ยก็เจอปัญหาแทบทุกคันครับเจอมากเจอน้อยอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ body หล่อๆแบบนี้เนี่ยมันก็โอเคกับราคานี้เนาะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีดีไซน์ที่สวยงามครับ มันยังดูล้ำสมัยอยู่ หากเอามาวิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังดูเหมือนรถใหม่เลยนะ โดยสุดท้ายนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อครับว่าอยากได้รถ body สวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ แล้วอาจจะต้องไปเก็บปัญหา อาจจะเอาไปซ่อมนู่นซ่อมนี่สักหน่อยไหม หรือว่าคุณจะเอารถที่มี body ไม่ได้สวยขนาดนี้เป็นรถเก่ากว่านี้อีกสิบกว่าปี แต่ว่าเป็นค่ายตลาดเป็นรถยอดนิยม ซ่อมง่ายอะไหล่มีเยอะราคาซ่อมไม่แพง อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ซื้อเลยครับว่าอยากได้แบบไหน มันมีให้คุณเลือกได้ทุกแบบทุกสไตล์เลย และถ้าหากคุณกำลังหารถมือสองดีๆสักคันเนี่ยคลิกเข้าไปตรงใต้คลิปของผมครับลิงก์แรกเลยคลิกเข้าไปปุ๊บจะมีรายละเอียดให้กรอกนะครับไม่ว่าจะซื้อสดซื้อผ่อนดาวน้อยดาวมากกรอกเข้าไปเลยครับจะมีข้อมูลให้คุณกรอกและหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีรุ่นให้ระบุมากมายนะครับว่าคุณต้องการรถแบบไหนรุ่นไหนสภาพยังไงมีหมดนะครับสยามอินเตอร์การประมูลจัดให้คุณได้นะครับไม่ใช่แค่ประมูลอย่างเดียวยังขายรถมือสองอีกด้วยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เอาจริงๆก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่ยังไม่ได้พูดถึงเนาะเอาไว้เป็นคลิปหน้าเป็นภาคสองภาคสามอะไรก็ว่ากันไปแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรุ่นไหนที่รู้สึกว่าราคาของตัวรถมันตกฮวบลงไปบ้างไหมอันนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมจะได้ลักไก่นำไปใส่ในคลิปต่อๆไปและก่อนที่จะจากลากันไปในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ